สวัสดีครับป๊อบนะครับจากยางชั้นยอดนะครับ ก็วันนี้มาเอาใจเป็นสายรถตู้นะครับแล้วก็สายกระบะทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นตัวเตี้ยนะครับ เมื่อคราวที่แล้วผมเกริ่นทิ้งท้ายไว้นะครับ ว่ามียางยี่ห้อหนึ่งซึ่งจะนำมาเสนอในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะ มีการรีวิวกันนะครับ ก็แจ้งแล้วกันนะครับ เป็นยาง YOKOHAMA นะครับรุ่น RY53 นะครับ รุ่นนี้นี่เป็นไซส์นิยมเลยนะครับ แล้วก็เป็นยางแบรนด์ซึ่งค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นไซส์ 205 70 15 นะครับ เหมาะสำหรับรถตู้ แล้วก็รถกระบะทั่วไปที่เป็นตัวเตี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ย ข้อพิเศษของเขามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ซึ่งพัฒนา มาจากอีกรุ่นหนึ่งรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณไหนนะครับ แต่ว่าแจ้งไว้ก่อนว่ายางแบรนด์ก็ต้องแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตามมาชมกันครับ เรามาชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นยางยี่ห้อ YOKOHAMA นะครับ ซึ่งผมแจ้งก่อนคลิปแล้วนะครับ ก็เป็นยางแบรนด์ชั้นนำแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ แบรนด์ดังพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น RY53 นี่นะครับ RY53 นะครับ ส่วนไซส์นะครับ ไซส์เป็นไซส์ 205 70 15 นะครับผมหาไซส์แป๊บหนึ่งนี่นะฮะ ซึ่งไซส์นี้นะฮะส่วนมากโดยรวมแล้วจะเป็นไซส์รถตู้นะครับ รถตู้จะชอบใช้นะครับไซส์ 205 70 15 นะครับ แต่ว่าไซส์นี้เนี่ยสามารถใส่กระบะทั่วไปได้นะครับ ซึ่งกระบะทั่วไปตัวเตี้ยโดยทั่วไปเนี่ยจะใส่อยู่ที่ 215 70 15 แล้วก็ 205 70 15 นะครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ สามารถใส่ได้ทั้งรถตู้และกระบะทั่วไปเลยนะครับ นี่นะฮะ คุณสมบัติพิเศษของเขานะครับ ซึ่งผมไป ศึกษามานะครับ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีความทนทานมากกว่ารุ่นเดิมนะครับ ประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ 50% นะครับ แล้วก็การยึดเกาะบนถนนเปียกเนี่ยระยะเบรกมันจะสั้นลงนะครับ ประมาณ 9% นะครับ ตัวนี้นะครับสั้นลง 9% นะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดน้ำมัน มีประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความต้านทานการหมุนลดลงนะครับ ประมาณ 19% นะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับในท้องตลาดนะครับอยู่ที่เส้นหนึ่งประมาณเส้นละ 3,200 นิดๆนะครับ ไม่ถึงกับ เป็น 3,300 ประมาณ 3,200 หน่อยๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าชุดหนึ่งก็ตีไป3 3 42 ก็ประมาณ 12,000 ขึ้น 12,000 อัพขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะขายชุดนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมได้มานี่ก็บอกเลยนะครับ เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ แต่ว่าปีเนี่ยนะฮะปีเป็นปลายนะครับปลายปี 22 นะครับ ปลายปี 22 แต่ว่ายางใหม่หมดนะครับ ทุกอย่างยังเอี่ยมอ่องหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังราคากันดูนะครับว่า ผมจะตั้งที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโปรเลยแล้วกันนะครับ นี่นิดนึง ขายของเก่าหน่อยอันนี้ XCD ยังอยู่นะครับ 225 754 เมื่อคราวที่แล้วที่ลงคลิปไปยังอยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เหมือนกัน ก็เป็นที่ใส่กับล้อกระทะผ่านะครับ6รู นะครับใส่พวกไอตัว D-Max ก่อนปี 2000 ก็ยังอยู่นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าเกิดยังหาอยู่นะครับเพราะบางทีเข้าใจว่าผมขายไปแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งเรามาฟังราคากันนะครับว่าโยโกรุ่นนี้เนี่ยผม เปิดที่เท่าไหร่นะครับ สวยครับสภาพกริปเลยนะครับใหม่ครับ ก็พุ่งตรงก็ใหม่ซิงๆเลยนะฮะ ยังไม่ผ่านมือนะครับ มาเรามาฟังราคากันครับ ก็มาฟังราคากันนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับออกมาข้างนอกนะฮะ ก็จะเป็นยางYOKOHAMAนะครับรุ่น RY53 นะครับแล้วก็ไซส์ยางก็คือไซส์ 205 70 15 นะครับ เหมาะสำหรับรถตู้นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับรถกระบะทั่วไปนะครับ adapt ใส่กันได้นะครับไม่มีปัญหา ก็ราคาในท้องตลาดอยู่ที่เส้นประมาณ 3,200 นะครับก็3 3 4 2 ก็ 12,000 ขึ้นนะครับ 12,000 up ขึ้นนะครับ ผมเปิดนะครับเปิดชุดนี้นะครับอยู่ที่ราคา 9,800 นะครับ9,800 นะครับแล้วก็เป็นโปรนะครับ 9,800 คือ เสียงมอไซค์ 9,800 เนี่ยผมส่งให้ฟรีเลยนะครับไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มนะครับก็ เอาแค่ 9,800 พอนะครับไม่เอาถึง 12,000 เอาแค่ 9,800 นะครับที่เพื่อนใดสนใจนะครับหาอยู่นะครับ205 70 15 ยางแบรนด์นะครับ YOKOHAMA นะครับ RY53 โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ได้มาชุดหนึ่งนะครับใหม่ซิงๆนะครับพร้อมส่งพร้อมรับหมดนะครับภาคไหนก็ส่งได้หมดมีปัญหานะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ในเพจนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ผมขอตัวแค่นี้นะครับเพราะว่าเริ่มจะเสียงดังแล้วนะครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับแถวบ้านนะครับ รถซิ่งเยอะรถซิ่งเยอะแถวบ้านนะครับก็ อีกนิดนึงแล้วก็มีเพื่อนถามนะครับเพื่อนถามว่าบ้านร้านผมเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับร้านอยู่ที่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าสามารถส่งให้ได้ทุกภาคเลยทุกจังหวัดนะครับส่งได้หมดนะครับมีปัญหาเรื่องการขนส่งนะครับวันนี้ผมขอตัวแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ